คุณตาภวิทย์ นี่คือคุณตาภวิทย์ครับที่ปรากฏชื่ออยู่ในจดหมายน้อย
คือเป็นคน ให้คำช่วยเหลือดูแลนะคะหลายคนตั้งข้อสังเกตเห็นในคอมเมนต์นะคะว่าเออเด็กเขียนได้อย่างนี้จริงๆหรือ
คุณตาช่วย
มีคนคอยช่วยเหลือน้องอยู่ด้วยนะคะ
ใช่ครับเพราะเด็กไปเล่าให้คุณตาฟัง
ค่ะ
คุณตาเนี่ยเป็นประธานสหภาพแรงงานวัฒนไพศาลครับแม้จะไม่ใช่ตาแท้ๆแต่ก็ช่วยเหลือหนูน้อยคนนี้มาตลอดทีนี้คุณตาเขาบอกอย่างนี้นะครับว่า รู้จักรู้จักตั้งแต่พ่อแล้วก็อาของเด็กคือเขามาขอความช่วยเหลือก็เลยมาอาศัยกันอยู่นี่แหละก็ช่วยช่วยเหลือกันมาตลอด จนที่สุดเนี่ยไปตามคดีไปช่วยคดีของน้องที่ถูกน้องถูกนายจ้างข่มขืนเนี่ยช่วยมาละ
ค่ะ
และด้วยความหวังดีก็ส่งจดหมายเนี่ยอย่างที่น้องเขาเล่าเลยไปขอทุนจากจุดต่างๆปรากฏว่าไปเล่าให้ทนายคนนี้ฟังแล้วทนายคนนี้บอกโอ๊ยสงสารเด็ก อยากจะส่งเสียเด็กเรียนถึงปริญญาตรี คุณตาภวิทย์บอกดีใจมากเลยรีบมาบอกกับเด็กแล้วก็พ่อกับอาของเด็ก ถ้ามันเป็นอย่างที่เด็กเล่าจริงๆตาไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แต่ที่สุดเนี่ยเด็กกลับมาแล้วมาเล่าตาพบว่ามันมันมันน่าจะมีมูลแหละ ปรากฏว่าพอจะเริ่มช่วยเหลือเด็กคุณตากลับถูกทนายความรายนี้กล่าวหาว่านี่เป็นการร่วมมือกับเด็กเพื่อแบล็กเมล จะเอาเงินจากทนาย เด็กกับตาภวิทย์เนี่ยแบล็กเมลหรือเปล่า
ก็บังเอิญคนที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่ขนาดนี้เป็นทนายพอเห็นเขาลงรูปคู่กับหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ผมก็เลยโทรไปหาว่าช่วยเหลือได้ไหมก็รับปากก็ได้ส่งเสียเองให้จบปริญญาตรีไปเลยพอไปเช่าห้องอยู่ได้สักระยะสองเดือนมั่งก็ไปละเมิดทางเพศ เด็กมันก็รู้สึกมันจะมีมูลตามนั้นเขาบอกปลายเดือนธันวาครั้งหนึ่งและครั้งแรกอยู่ที่ห้องตอนเย็นทางนี้เข้าไปหาแล้วก็เอาน้ำส้มไปให้กินแล้วก็มันเหมือนกับว่าเบลอร์ไม่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ครั้งหนึ่งเขาบอกก็ประมาณสี่ครั้งทีนี้เดี๋ยวหลักฐานต่างๆเนี่ยมันยังมีเยอะเดี๋ยวให้เด็กมันมาผมมันยังไม่อยากจะไปพูดหรือไปเปิดเองเด็กมันก็บอกว่าอะไรจะเกิดก็เกิดได้หนูไม่ต้องการนะเงินทองอะไรแต่หนูต้องการศักดิ์ศรีหนูไอ้ผมเนี่ยถือนะฮะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยมันคนถูกละเมิดเรารับไม่ได้